สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามช่องสูงวัยต้องรู้ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องที่หลายๆท่านอาจกำลังกังวลใจอยู่ นั่นก็คือเราเกษียณแล้วแต่ยังมีหนี้ผ่อนบ้านผ่อนรถค้างอยู่ จะจัดการยังไงดี คำถามนี้สำคัญมากครับ เพราะตามข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าร้อยละ สี่สิบสองจุดเจ็ด ของผู้สูงอายุในประเทศไทยยังมีหนี้สินโดยมีหนี้เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันห้า บาทต่อคน และมีภาระจ่ายชำระหนี้อยู่ที่ สองพันสองร้อยแปด บาทต่อเดือน ที่น่ากังวลคือหนี้สินเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นหนี้เพื่อการอุปโภคบริโภค และที่สำคัญคือร้อยละ สี่สิบสี่ ของผู้สูงอายุไม่มีเงินออมเลย ซึ่งหมายความว่าพอเกษียณแล้วเราต้องใช้ชีวิตด้วยเงินที่จำกัด แต่ยังต้องแบกภาระหนี้ต่อไปอีก วันนี้เรามาเริ่มต้นคิดและวางแผนแก้ปัญหานี้ไปพร้อมๆกันครับ ไม่ยากแต่ต้องตั้งใจทำจริง ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจสถานการณ์กันก่อนครับ ตอนนี้ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอด หรือที่เรียกว่า Super Aged Society ข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบุว่าครัวเรือนไทยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังคงมีหนี้ และหนี้สินเฉลี่ยต่อครัวเรือนสูงถึง เจ็ดแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบหก บาท ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ สี่ ปี สิ่งที่ทำให้ปัญหาซับซ้อนสำหรับวัยเกษียณก็คือ เมื่อเราเกษียณแล้ว รายได้หลักจากการทำงานก็หายไป เหลือแต่เงินบำนาญ เงินออม หรือเงินสะสมที่เราสร้างมาตลอดชีวิต แต่ค่าใช้จ่ายกลับไม่ลด ทั้งค่ารักษาพยาบาล ค่าอาหาร ค่าน้ำ ค่าไฟ และที่สำคัญคือภาระหนี้ที่ยังค้างอยู่ ตามข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติ คนไทยมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง ปี โดยผู้ชายมีอายุเฉลี่ยที่ เจ็ดสิบสามจุดห้า ปี และผู้หญิงมีอายุเฉลี่ยที่ แปดสิบจุดห้า ปี นั่นหมายความว่าถ้าเราเกษียณตอนอายุ หกสิบ ปี เรายังต้องมีชีวิตอยู่อีก สิบห้าถึงยี่สิบ ปี ถ้าเงินไม่พอหรือต้องแบกภาระหนี้ต่อไปเรื่อยๆ ชีวิตก็จะลำบากครับ แนวทางหนึ่ง รวบรวมและจัดลำดับความสำคัญของหนี้ ขั้นตอนแรกที่เราต้องทำคือ รู้ให้ชัดว่าเรามีหนี้อะไรบ้าง เท่าไหร่ และดอกเบี้ยเท่าไหร่ ให้เราจดรายการหนี้ทั้งหมดออกมาครับ ไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้าน หนี้รถ บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล หรือหนี้นอกระบบ แล้วจัดลำดับความสำคัญตามอัตราดอกเบี้ย ตัวอย่างเช่น หนี้บัตรเครดิต ดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ยอดหนี้คงเหลือ ห้าหมื่น บาท ผ่อนเดือนละ สามพัน บาท หนี้รถยนต์ ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ยอดหนี้คงเหลือ สองแสน บาท ผ่อนเดือนละ แปดพัน บาท หนี้บ้าน ดอกเบี้ย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ยอดหนี้คงเหลือ แปดแสน บาท ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เมื่อรู้แล้ว ให้จัดลำดับความเร่งด่วน โดยทั่วไปแล้ว หนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง เช่นบัตรเครดิต หรือหนี้นอกระบบ ควรชำระก่อนเป็นอันดับแรก เพราะยิ่งเราปล่อยทิ้งไว้นาน ดอกเบี้ยก็ยิ่งทับถมมากขึ้น แนวทาง สอง ปรับโครงสร้างหนี้ Debt Restructuring สำหรับหนี้ที่เรายังผ่อนไม่ไหว เราสามารถติดต่อเจ้าหนี้หรือธนาคารเพื่อขอปรับโครงสร้างหนี้ได้ครับ การปรับโครงสร้างหนี้คือ การเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อขอเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข เช่น ขอลดดอกเบี้ย ขอขยายเวลาผ่อน เพื่อให้ภาระผ่อนต่อเดือนลดลง ทำให้เราสามารถชำระหนี้ได้ต่อเนื่องโดยไม่เดือดร้อน ตัวอย่าง ถ้าเราผ่อนบ้านเดือนละ หมื่นห้าพัน บาท แต่ตอนนี้รายได้ลดลง เราอาจขอธนาคารขยายเวลาออกไปอีก ห้า ปี เพื่อให้ยอดผ่อนต่อเดือนลดเหลือ หมื่น บาทแทน อย่างไรก็ตาม ข้อควรระวังคือ การขยายเวลาจะทำให้เราจ่ายดอกเบี้ยรวมมากขึ้นในระยะยาว แต่ถ้าตอนนี้เรามีปัญหาสภาพคล่องทางการเงิน นี่ก็เป็นทางเลือกที่ช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ แนวทาง สาม Refinance เพื่อลดดอกเบี้ย Refinance คืออะไร คือการไปกู้เงินจากธนาคารใหม่ที่มีดอกเบี้ยต่ำกว่า แล้วนำเงินนั้นมาชำระหนี้เดิมให้หมด ตัวอย่างเช่น เราผ่อนบ้านอยู่กับธนาคาร A ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่ตอนนี้ธนาคาร B เสนออัตราพิเศษ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถ้าเราไป Refinance เราก็จะชำระหนี้ได้เร็วขึ้น และจ่ายดอกเบี้ยน้อยลง ตัวอย่างตัวเลข วงเงินกู้บ้าน สามล้านห้าแสนบาท อัตราดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อน สามสิบ ปี ต่อเดือนประมาณ หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้า Refinance ได้อัตรา สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อนต่อเดือนลดเหลือประมาณ หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบ บาท ประหยัดเดือนละ สามพัน กว่าบาท ข้อควรระวังคือ การ Refinance มีค่าใช้จ่าย เช่น ค่าธรรมเนียมจดจำนอง ค่าประเมินราคา ดังนั้นต้องคิดคำนวณให้ดีว่าคุ้มค่าจริงหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งคือ retention คือการขอลดอัตราดอกเบี้ยกับธนาคารเดิมโดยตรง โดยไม่ต้องย้ายไปธนาคารอื่น วิธีนี้จะประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายมากกว่า แนวทาง สี่ ชำระหนี้ล่วงหน้า โปะหนี้เมื่อมีเงินก้อน ถ้าเราได้เงินก้อนมาจากที่ไหนสักแห่ง เช่น ได้เงินโบนัส ขายทรัพย์สิน หรือได้เงินช่วยเหลือจากลูกหลาน ให้นำมาชำระหนี้ก่อนเป็นอันดับแรกครับ การโปะหนี้จะไปตัดเงินต้นโดยตรง ทำให้ดอกเบี้ยในเดือนถัดไปลดลงทันที และทำให้เราผ่อนบ้านหมดเร็วขึ้น ตัวอย่าง ถ้าเรามีเงินก้อน หนึ่งแสน บาท นำมาโปะหนี้บ้านที่เหลืออีก แปดแสน บาท ยอดหนี้จะลดเหลือ เจ็ดแสน บาท ดอกเบี้ยในเดือนถัดไปก็จะคำนวณจากยอด เจ็ดแสน บาทแทน ข้อแนะนำคือ ให้โปะหนี้ในวันเดียวกับวันที่ต้องผ่อนชำระหนี้ประจำเดือน เพื่อที่เงินส่วนที่เกินนั้นจะไปลดเงินต้นได้เต็มที่ แนวทาง ห้า พิจารณาสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ หรือ reverse mortgage สำหรับท่านที่มีบ้านเป็นของตัวเอง แต่ขาดสภาพคล่องทางการเงิน มีอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจคือ reverse mortgage reverse mortgage คือ สินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป แต่ไม่เกิน แปดสิบ ปี หลักการคือเราจะนำบ้านของเราไปเป็นหลักประกัน แล้วธนาคารจะให้เงินกู้เรา เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิต จุดเด่นของ Reverse Mortgage คือ เราไม่ต้องผ่อนชำระรายเดือน หนี้จะถูกชำระเมื่อเราเสียชีวิต หรือเมื่อเราเลือกขายบ้านให้กับธนาคาร ในระหว่างนั้นเราสามารถอยู่บ้านต่อไปได้ตามปกติ วงเงินกู้สูงสุด สิบ ล้านบาท เงินที่ได้จากการขอสินเชื่อนี้ สามารถนำไปใช้ได้โดยไม่มีข้อจำกัด ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาล ค่าครองชีพ หรือค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ข้อควรระวัง ต้องพิจารณาให้รอบคอบว่าจะกระทบกับทายาทหรือไม่ ควรคุยกับลูกหลานให้เข้าใจก่อนตัดสินใจ ควรปรึกษาสถาบันการเงิน หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจลงทุนจริงทุกครั้ง
การจัดการหนี้ในวัยเกษียณมีข้อจำกัดหลายอย่างครับ เราต้องระวังไม่ให้เกิดปัญหาเพิ่มขึ้น กับดักที่พบบ่อย หนึ่ง ลงทุนตามคำชวนในโซเชียลมีเดียโดยไม่ตรวจสอบ หลายท่านอาจได้รับข้อความชวนลงทุนใน ไลน์ Facebook หรือแอปพลิเคชันต่างๆ โดยอ้างว่าได้ผลตอบแทนสูง แต่เมื่อโอนเงินไปแล้วกลับติดต่อไม่ได้ นี่คือกับดักที่เจอบ่อยมากครับ สอง ลงทุนเกินกำลังของตัวเอง การนำเงินออมทั้งหมด หรือเงินก้อนเดียวไปลงทุนที่เดียว เป็นความเสี่ยงสูงมาก ถ้าเกิดขาดทุนเราก็จะไม่มีเงินสำรองเหลือเลย สาม ขยายหนี้โดยไม่มีแผนชำระที่ชัดเจน บางท่านอาจคิดว่าขอผ่อนเพิ่มอีกหน่อย หรือกู้เพิ่มอีกนิด แต่ถ้าไม่มีแผนชำระที่ชัดเจนหนี้ก็จะทับถมมากขึ้นเรื่อยๆ สี่ อายุเป็นข้อจำกัดในการปรับโครงสร้างหนี้ เมื่อเราอายุมากขึ้น ธนาคารอาจไม่อนุมัติให้ขยายระยะเวลาผ่อนได้มากนัก เพราะกังวลเรื่องความสามารถในการชำระหนี้ คำแนะนำสำคัญ เน้นความเสี่ยงต่ำ เลือกเครื่องมือทางการเงินที่เหมาะกับคนวัยเกษียณ เช่น เงินฝากประจำ พันธบัตรรัฐบาล หรือกองทุนรวมตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงต่ำ กระจายความเสี่ยง อย่าเอาเงินทั้งหมดไปไว้ที่เดียว แบ่งออกเป็นหลายส่วน เช่น บางส่วนเงินฝาก บางส่วนพันธบัตร บางส่วนเก็บไว้ใช้จ่ายประจำวัน รักษาเงินต้นเป็นสำคัญ ในวัยเกษียณ เราไม่มีเวลามากพอที่จะรอกลับมาทำกำไร ดังนั้น การรักษาเงินต้นให้อยู่ครบจึงสำคัญที่สุด ผลตอบแทนที่ผ่านมาไม่ได้การันตีผลตอบแทนในอนาคต อย่าเชื่อคำโฆษณาที่บอกว่าการันตีผลตอบแทน เพราะการลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยง ลุงสมชายเกษียณอายุราชการเมื่ออายุ หกสิบ ปี ได้รับเงินบำนาญเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท มีเงินออมจากการทำงานสะสมไว้ ห้าแสน บาท แต่ยังมีหนี้บ้านค้างอยู่อีก หกแสน บาท ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท และยังมีหนี้รถอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาท ค่าใช้จ่ายต่อเดือนของลุงสมชาย รวมค่าอาหาร ค่ายา ค่าน้ำค่าไฟ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เมื่อรวมกับค่าผ่อนบ้านและรถ รวมเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือน แต่รายได้จากเงินบำนาญมีเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ขาดอีกเดือนละ เก้าพัน บาท แนวทางที่ใช้แก้ไข หนึ่ง ลุงสมชายติดต่อธนาคารเพื่อขอรีไฟแนนซ์หนี้บ้าน ได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษ ลดจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ยอดผ่อนต่อเดือนลดจาก หนึ่งหมื่น บาท เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท สอง ขายรถคันเก่าที่ยังมีหนี้ค้างอยู่ แล้วนำเงินไปชำระหนี้รถให้หมด ซื้อรถมือสองราคาถูกมาใช้แทน ทำให้ไม่ต้องผ่อนรถอีกต่อไป
สาม นำเงินออม สองแสน บาทไปโปะหนี้บ้านทันทีทำให้ยอดหนี้บ้านลดลงเหลือ สี่แสน บาท สี่. เงินออมที่เหลือ สามแสน บาทนำไปฝากประจำ หนึ่ง ปีที่ธนาคารพาณิชย์ ดอกเบี้ยประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ได้ดอกเบี้ยเดือนละประมาณ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย บาท หลังปรับแผน ค่าใช้จ่ายต่อเดือนของลุงสมชายลดเหลือค่าครองชีพ หมื่นสองพัน บาท บวกค่าผ่อนบ้าน เจ็ดพันห้าร้อย บาท รวม หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท รายได้จากบำนาญ หมื่นแปดพัน บาท บวกดอกเบี้ย ห้าร้อย บาท เท่ากับ หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ยังขาดอยู่นิดหน่อย แต่ลุงสมชายยังมีเงินออมเผื่อฉุกเฉินอีก สามแสน บาท และสามารถลดค่าใช้จ่ายในที่ไม่จำเป็นลงได้อีกเล็กน้อยทำให้ชีวิตมีความสมดุลและไม่เครียดมากขึ้น ถ้าเราจะสรุปสั้นๆ จากคลิปนี้ ผมอยากให้เพื่อนๆจำไว้ ห้า ประเด็นหลักครับ หนึ่ง. รู้จักหนี้ของตัวเอง รวบรวมข้อมูลทั้งหมด แยกตามอัตราดอกเบี้ยและความสำคัญ สอง. ปรับโครงสร้างหนี้ เจรจากับเจ้าหนี้เพื่อขอลดดอกเบี้ย หรือขยายระยะเวลา สาม. รีไฟแนนซ์เพื่อลดต้นทุน ถ้าหาดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าได้ก็ควรทำทันที สี่. ชำระหนี้ล่วงหน้าเมื่อมีโอกาส ยิ่งโปะเร็วเท่าไหร่ ยิ่งประหยัดดอกเบี้ยมากขึ้นเท่านั้น ห้า. พิจารณาทางเลือกอื่น ๆ เช่น reverse mortgage ถ้าเหมาะกับสถานการณ์ของเรา และที่สำคัญคือ อย่าปล่อยให้หนี้ทับถม ยิ่งปล่อยนาน ยิ่งแก้ยาก ยิ่งเครียด สำหรับเพื่อน ๆ ที่ดูคลิปนี้จบแล้ว ผมมีchecklist ง่าย ๆ ให้ลองทำภายใน สามสิบ วันนี้ครับ ข้อ หนึ่ง. จดรายการหนี้ทั้งหมด แยกเป็นดอกเบี้ยสูงต่ำ ลองนั่งจดออกมาให้ครบทุกรายการว่า เรามีหนี้อะไรบ้าง เท่าไหร่ ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ข้อ สอง. คำนวณค่าใช้จ่ายต่อเดือนของตัวเองให้ชัดเจน นั่งคิดดูว่า ค่าอาหาร ค่ายา ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ รวมแล้วเดือนหนึ่งใช้เท่าไหร่ เพื่อเราจะได้รู้ว่าเงินพอหรือไม่ ข้อ สาม. เช็คเงินออมที่มีตอนนี้ว่าเป็นเงินฝาก กองทุน หรืออะไรบ้าง ลองตรวจสอบดูว่าเงินของเราอยู่ในรูปแบบไหน อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ มีสภาพคล่องหรือไม่ ข้อ สี่. นัดคุยกับธนาคาร หรือที่ปรึกษาการเงินอย่างน้อยหนึ่งครั้งภายใน สามสิบ วัน ลองนัดไปปรึกษาธนาคารหรือที่ปรึกษาการเงินดูครับ ว่ามีแนวทางอะไรที่เหมาะกับเราบ้าง ข้อ ห้า. คุยกับคู่สมรสหรือคนในครอบครัวเรื่องแผนการเงินวัยเกษียณ การเงินไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียว ควรคุยกับคนในครอบครัวให้เข้าใจตรงกัน จะได้ช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ไข ทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ครับ อย่าท้อใจนะครับ แม้ว่าตอนนี้เราจะยังมีหนี้ค้างอยู่ แต่ถ้าเราเริ่มต้นวางแผนและลงมือทำวันนี้ เราก็จะค่อยๆเห็นทางออกครับ การจัดการหนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องชำระหนี้ให้หมดภายในวันเดียว แต่หมายถึงเรามีแผนที่ชัดเจน มีขั้นตอน และมีความมั่นใจว่าเราสามารถควบคุมชีวิตการเงินของเราเองได้ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสูงวัยต้องรู้ของเรา เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ในอนาคตครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ